เราควรส่งเสริมและสร้างคนในสังคมให้เชื่อมั่นและศรัทธาในสามสถาบันชาติได้อย่างไร
คือเราต้องดูที่ว่าถ้าเราไม่มีชาติไทย เราต้องดูตัวอย่างประเทศต่างๆที่ยังไม่มีชาติตัวเองนะหรือมีชาติที่กำลังวุ่นวายมีเยอะแยะเลยที่ อย่างนั้น แล้วต้องการให้เรามีชาติแบบนั้นเหรอ เรามีศาสนาที่ศาสนาที่นำแต่ความสันติสุขให้ทุกคนรัก รักความสงบสุขไม่เบียดเบียนกันนะ ให้ทุกคนเคารพสิทธิ ที่คนอื่นจะมีชีวิต อย่างสุขสบายไม่เบียดเบียนไม่บังคับเขา นี่เป็นศาสนา และพระมหากษัตริย์เนี่ย ท่านก็มีแต่เมตเมตตาธรรมนะนะ เป็น เป็นตัวอย่างที่ดีที่มีความรับผิดชอบต่อประชาชนนะเป็นผู้นำนะ แต่คนที่จะนำบริหารจริงๆก็คือรัฐบาลนั่นแหละ ถามว่าเราประเทศไทยเราปัจจุบันเนี่ย มันมีความสุขไม่พอไม่เพียงพอหรือไง แล้วก็ดูสิ และประเทศไทยเองเราก็ดู ในภาคกลางก็ส่วนใหญ่ก็สงบสุขภาคเหนือสงบในภาคใต้ก็มีความวุ่นวายอยู่ เห็นไหมเนี่ยเห็นความแตกต่างเพราะความนึกคิดที่แตกต่างกัน เพราะนั้นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นสิ่งที่ นำความสุขมาให้กับประเทศนี้เป็นระยะที่ยาวนานไปถึงปัจจุบันนี้ เพียงแต่มีคน บอกว่าอย่างนี้ไม่ใช่ ทีนี้จะเป็นอย่างอื่นเป็นอย่างไรไม่มี ก็ต้องทุกคนต้องหาคำตอบดูนะ แต่ที่แล้วมาประเทศเราก็มีความสุขตามสมควรนะไม่เคยมีความวุ่นวายในสังคม มีความเป็นประเทศชาติ เป็นหลักเป็นฐานมาเป็นพันพันปีเห็นปัจจุบันนี้ ไม่เคยมีภัย ในประเทศให้ประชาชนต้องเดือดร้อนจากภัยสงคราม แต่เราก็มีสงครามมีภัยตัวเราเองที่เราก่อความ วุ่นวายในสังคมเราเองเพราะความเห็นที่แตกต่างเพราะผลประโยชน์ที่แตกต่างกันนะ ผมจึงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นสิ่งสำคัญที่ ดำรงความสุขให้เรา มาจนถึงปัจจุบันที่เห็นชัดเจน แต่คนที่เห็นเห็นต่างไป ก็ทำให้สังคมนี้เกิดความวุ่นวายขึ้นมาในปัจจุบันนี้ ถ้าเห็นถ้าเห็นดีเห็นพร้อมด้วยชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ที่ดำรงมั่นเป็นระยะยาวนานให้เรามีความสุข ก็น่าจะยึดถือทางนี้ไป ถ้าเราเห็นต่างไปก็จะลำบาก ก็เป็นมีความเห็นแตกต่างสองพวกอย่างนี้ก็ต้องเกิดความวุ่นวายในสังคม เพราะทุกคนก็ต้อง พินิจ พิจารณามีสติมีปัญญา ตรึกดูให้ดี ว่าที่มาที่ผ่านมาไม่ดีอย่างไร และที่ผ่านมาจะดีต่อไปได้ไหมต้องดูสิ ไม่ใช่ว่า มาเห็นต่างก็ต้อง ไอ้สิ่งที่ต่างไปมันจะดีจริงหรือเปล่าเรายังไม่รู้เลย ไอ้ที่แต่ที่แล้วมามันก็มีความสุข ตอนที่สุขอย่างดีอยู่แล้วแล้วไม่ไม่พองพอใจเหรอ มันต้องต้องทุกคนต้องคิด เพราะสิ่งเหล่านี้มันอยู่ทุกคนไม่ใช่อยู่คนใดคนหนึ่ง อยู่สติปัญญาความนึกคิด ที่ตนเห็น ดูเห็นความเจริญรุ่งเรืองของประเทศเป็นเป็น เป็นธงชัยอ่ะเป็นเป็นกรอบนำทางไป
ในเวลาที่ผ่านมาทั้งสามสถาบันของชาติ ได้มีบทบาทสำคัญกับประเทศชาติอย่างไร บ้างคะ
ก็เราก็ดูง่ายๆว่าประเทศเราเนี่ย หนึ่ง ประเทศเราประเทศข้างเคียงเรา เป็นประเทศที่ ตกเป็นเมืองขึ้นก็ทั้งสิ้นใช่ไหมใช่ไหมล่ะมีประเทศไหนบ้างอ่ะ ประเทศรอบข้างเราตกเป็นเมืองขึ้น แต่เราเป็นเป็นไทยเป็นอิสระมา เพราะเรามีพระมหากษัตริย์ใช่ไหม มีชาติมีศาสนามีพระมหากษัตริย์ แล้วเราจะไม่พึงพอใจไม่ภูมิใจในความเป็นเป็นไทยของเราเลย ในความที่มีความพร้อมของชาติ มีชาติไทยที่ไม่เคย เป็นเป็นขี้ข้าคนอื่นเขาถูกครอบงำ เรามีพระมหากษัตริย์ที่ ทรงเฉลียวฉลาดศึกษาใฝ่หาความรู้ที่จะป้องกันภัยป้องกัน ป้องกัน ประชาชนเหมือนกับลูกท่านให้พ้นจากความเป็นทาส เรามีศาสนาที่สอนให้เรามีสติปัญญาตรึกตรองรู้จักดำเนินทางสายกลางที่ไม่ สุดโต่งเกินไปนัก ขณะที่เราเป็นประเทศเล็กๆประเทศที่อ่อนกำลังแต่เราจะไปทำแข็งขันมากเราก็ไปไม่รอดเหมือนกับประเทศอื่นรอบข้างไปทำแข็งขันก็เสร็จหมด แต่เรารู้สึก ดำเนิน ดำเนินนโยบายทางสายกลาง แล้วก็มีประเทศ ที่เป็นไทยมาถึงปัจจุบัน จึงบอกว่าประเทศไทยมีความเป็นไทย ไปจนถึงปัจจุบันนี้ ต้องดูประเทศรอบข้างเรา เคยในยุคล่าเมืองขึ้นทุกทุกเมืองก็เป็นเมืองขึ้นหมด ในยุคที่คอมมิวนิสต์ครองเมืองก็หลายเมืองก็เป็นคอมมิวนิสต์ไปหมด ก็มีไทยอย่างเดียวที่เออเป็นไทยอยู่มาจนปัจจุบันไม่ถูก ตกเป็นเมืองขึ้นใครไม่ไม่ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของพรรค ของลัทธิการเมืองใดแบบคอมมิวนิสต์เราก็พ้นมาได้ ก็เพราะเรามี พระมหากษัตริย์มีชาติรักษาความเป็นชาติไทยมีพระมหากษัตริย์ที่เฉลียวฉลาดที่ รอบรู้แล้วก็มี พระพุทธศาสนาที่คนมีสติปัญญารู้จักผ่อนหนักผ่อนเบา เราจึงมีความเป็นตัวตนเป็นชาติไทยมาถึงปัจจุบันให้เห็นได้ เพียงแต่ว่าเราอย่าทะเลาะเบาะแว้งกันเพื่อผลประโยชน์เราก็รวมมือรวมใจกัน เพื่อพัฒนาชาติไทยแล้วก็ สามารถเจริญรุ่งเรืองได้เราเป็นประเทศเล็กๆแต่ก็มีผลิตผลที่ ส่งออกเป็นชาติชั้นนำในโลกนี้ตั้งหลายอย่าง แต่เราไม่รวมตัวกันที่จะคิดทำไงให้สิ่งที่เรามีนั้น นำประเทศเราให้เด่นให้นำทางไปได้เราโมแต่แตกแยกกันในความคิด ก็เลยทำให้เรา ต้องเดินเตาะแตะอยู่อย่างนี้ <laughs>
ในข้อสาม ชาวต่างชาติยกย่องประเทศไทย ยกย่องในกษัตริย์ ศาสนา และสถาบันชาติ คนไทยควรวางตัวอย่างไรให้เหมาะสมกับคำสรรเสริญของพวกเขา
คือคนต่างชาติเนี่ย เขามองประเทศไทยเขาเห็นโดยตรงนะเห็นเห็นความแตกต่างระหว่างชาติเขา กับชาติเราเนี่ยเห็นแตกต่าง แต่เราอยู่อยู่ในชาติเหมือนกับเราไม่สามารถมองเห็นหน้าตัวเองว่าเราเนี่ย เห็น เห็นหน้าตาตัวเองว่าเราเนี่ยมีดีหลายอย่างแต่เราไม่เคยเห็นไม่เคยรู้เลยแต่ต่างชาติเขา เห็นว่าเราเนี่ย เป็นประเทศที่แข็ง มีคนดีที่เสียสละ บริหารประเทศชาติ ด้วยความเสียสละอดทนนะ จนกระทั่ง สามารถนำพาประเทศให้รอดพ้นจากการ ถูกข่มเหงประเทศอื่น ในยามที่ในยุคคอสอช ก็บอกประเทศต่างๆทั่วโลกได้รังเกียจการปฏิวัติ แต่แต่การปฏิวัติเพื่อให้มีความสงบสงบภายในนั่นก็เป็นสิ่งสำคัญถ้าเรายังมีความวุ่นวายเหมือน ห้าหก ปีก่อนแล้วประเทศไทยเราปัจจุบันจะอยู่ตรงไหนเนี่ยถามว่า ถ้าเราไม่สยบเหตุการณ์ที่วุ่นวายนั้นได้ เพราะเราสยบเหตุการณ์วุ่นวายนั้นได้ทุกอย่างมันก็คืนชีพมา คนทั้งโลกก็เห็น บุคคลที่น่ารังเกียจ แบบคณะปฏิวัติเป็นบุคคลน่ารังเกียจ แต่ก็มีคุณค่าเห็นก็ก็เชิญไปประเทศเขา เพราะเขารู้ว่า ถ้าไม่ทำอย่างนั้นประเทศไทยก็ไปไม่รอดเขาก็รู้ แต่เขาก็มีอ่าเขารักษาไอ้นโยบายเขาว่าประเทศที่ปฏิวัติเขาจะไม่ไม่ชื่นชมยินดีไม่ติดต่อด้วยแต่จริงๆแล้ว เขาก็อยากให้เป็นอย่างนั้นให้ให้มีความสงบขึ้นประเทศนี้จะได้ดำเนินทางไปได้เป็นศูนย์เป็นแกนกลางในใน ในประเทศ เอเชียอาคเนย์นี้ได้อีก ถ้าประเทศไทยมีความวุ่นวายอย่างนี้ทุกอย่างก็ลำบาก เพราะฉะนั้นเขาเห็นคุณค่าเพราะเขาอยู่ไกลเห็นหน้าเห็นตาเราแต่เราไม่เห็นหน้าเห็นเห็นตาตัวเราเองเพราะเราอยู่ใกล้เกินไป เราไปคลุกอยู่กับเหตุการณ์วุ่นวายนั้นกระทั่งลืมเห็นความจริงที่ปัจจุบันนี้เรา มีความสุขมากรอ รอความเจริญที่ กำลังจะมาถึงภายในอีก สี่ห้า ปีข้างหน้าเนี่ย เพราะฉะนั้นอีก สี่ห้า ปีข้างหน้าถ้าหากโปรเจกต์ต่างๆที่ทำไปมันมันมันสำลิดผล ประเทศไทยก็จะเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย แต่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะรู้ พูดไปก็เขาไม่ค่อยจะฟัง เห็นแต่ชีวิตประจำวันเฉพาะหน้าเฉพาะหน้าแต่ถ้ามองระยะยาวแล้วเราก็กำลัง วางแผน ระยะยาวเอาไว้เพื่อไปสู่ความสำเร็จระยะยาว ไม่ใช่ระยะสั้นมันแผนยี่สิบปีก็คือแผนระยะยาวที่จะดำเนินไปให้บรรลุ เป้าหมายแห่งความสำเร็จของประเทศนี้ไม่ใช่ประเทศนี้ ดำเนินชีวิตไปสเปะสปะตามผู้นำแต่ละยุคแต่ละสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยไม่มีความต่อเนื่อง แล้วเส้นทางความเจริญที่เราจะเดินไปเนี่ยมันมันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยมันก็จะไปถึงเป้าหมายได้ยังไงมันไม่มีเป้าหมายนี่ คนนี้มา ก็ไปทางนี้คนนู้นมาก็ไปทางนู้น จะไม่ไปตามทางที่มันจะต้องเจริญจริงๆเพราะนั้นประเทศบอกประเทศที่ มีความเข้มแข็งมี ทางการเมืองที่ไม่เปลี่ยนแปลงเขาก็ดำเนินนโยบายเจริญได้รุ่งเรืองเห็นไหมอย่าง มีบางประเทศใกล้ๆเราเนี่ยเห็นไหม เขามีระบบเผด็จการ ที่มี ที่เข้มแข็งเขาก็เจริญรุ่งเรืองล้ำหน้าไทยไปตั้งเยอะแยะแล้วให้เราบอกอ้าง ประชาธิปไตยแต่เดินสปะเดินสเปะสปะ เดินไปคานไป อย่างนั้นแหละนี่คือประชาธิปไตยที่คนไทยต้องกำลังทำกันอยู่
Audio Jungle.